น้องเลยพามาดูเซียนต้องแปะฝั่งนะพี่น้องนี่ครับดูปลาเซียนต้องพี่น้องโอ้โหเต็มกระบะแล้วพี่น้องบัตร800ครับ กำไรแล้วตัวนี้กำไรแล้วครับเดี๋ยวจะกำไรเพิ่มครับแปะฝั่งแล้วครับพี่น้องเซียนต้องแปะฝั่งพี่น้องนี่เบิ่งครับพี่น้อง เลี้ยงไว้นานแล้วครับตอนนี้เอาจริงแล้วครับ
ต้นหาหลักมาดิ
เดี๋ยวรอลุ้นเซียนต้องนะครับ เซียนต้องแหกี่เซนครับ แหกี่เซน6 เซนนะครับแปะฝั่งนะพี่น้อง6 เซน N40 แปะฝั่งครับ
เอาไม้มาหลักมา
นะพี่น้องลุ้นกันยาวๆก็ช็อตนี้เรามาลุ้นกันยาวๆนะครับ ดูปลาครับพี่น้อง เต็มเรือครับ อันนี้กำไรแล้วนะครับนี่ยาวกำไรเพิ่มครับเข้าฝั่งแล้วครับ หลังจากหว่านไปสักพักแล้วครับตอนนี้ก็เข้าฝั่งเดี๋ยวเรามาดูกันครับ6 เซน N40 ครับ เดี๋ยวลุ้นกันยาวๆก็ช็อตนี้ มาแล้วครับนะครับดูครับ นี่ครับ แปะฝั่งแล้วครับแปะฝั่งแล้วครับฉายหนังแล้วครับจะต้องฉายหนังครับปักเสาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับมืออาชีพตรงนี้ครับ กินกลางเสร็จแล้วต้องไปมากินข้างต่อครับเราเนี้ย มาแล้วครับ ครับ นี่ครับเส้นแหรุ่นใหม่ต้องดูไว้นะครับนี่ครับตัวอย่างครับ เอาตัวรอดคือยอดเซียนครับตอนนี้กำไรแล้วครับเอากำไรเพิ่มครับเข้าฝั่ง <laughs> เซียนต้องจะกำไรเพิ่ม
น้ำเหม็นนะวะ
ยานี้แนะนำให้ใส่เป็นแขนยาวนะครับอย่าใส่แขนสั้นนะครับบาดครับคันมากครับแนะนำเลยครับถ้าใครจะแปะฝั่งนะครับ นี่ครับยาเนี่ยตัวคันครับทั้งคันทั้งเหม็น
นั่นไม้มาอีกนี่
เอามายาวๆครับนี่ครับนี่ครับเอาครับ
อยู่แล้วมั้ง
เราลงมาดูช็อตเด็ดนะครับ ดูว่าเซียนต้องจะทำยังไงนะครับ
อะไรอยู่ก็เอา
นี่ครับ
ไม่ออกก็ไป
ปลาเต็มเรือเลยครับพี่น้องที่ตอนนี้จะกำไรเพิ่มแล้วครับ มาดูนะครับพี่น้อง อันนี้เราจะทำไงครับเราจะมุดเข้าไปใช่ไหมครับเราจะต้องมุดเข้าไปแล้วครับ ไปแล้วครับ นี่ครับเอาแล้วครับ น้องลูกยาวๆพี่น้อง เราลูกยาวๆนะครับ6 เซน N40
แหตัวนี้ถึกตัวนี้
ไปแล้ว N40 6 เซนถึงอยู่แล้วไปแล้วปึ๊บไปแล้วไปแล้วครับ ดูจะมีสัญญาณไหมครับ จะมีสัญญาณไหม นะครับ มาแล้วครับครับ ดูยาวๆครับพี่น้องช็อตนี้ ไปแล้ว ตึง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  รอลุ้นนะครับน้อง
มันก็เหนื่อยแล้ว เหนื่อยกว่าอีก
<laughs> เอาไม้แกเป๊กสักเป๊กหนึ่งแล้วแกเทแก้แน่ มีแก้บอ ไปแล้ว น้องคุณยาวๆพี่น้อง ช็อตนี้ลูกยาวๆครับ ที่แน่ผมอ่านแล้วครับปลาตะเพียนมีแน่ครับ ตะเพียนกับนิลเนี่ยน่าจะมีครับ เราดูว่ามันจะมีของใหญ่มุดซ่อนอยู่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวมารอตามลุ้นกันนะครับ ครับครับ อุ้ยอุ้ยเอาครับอู้มีสัญญาณครับมีสัญญาณมีสัญญาณมีสัญญาณแล้วครับผมโอ้มีสัญญาณแล้วครับผม
ปลาเหล็ก
มีสัญญาณแล้วมีสัญญาณแล้วนะครับผมช็อตนี้มีสัญญาณแล้ว มีสัญญาณแล้วนะครับ สัญญาณต้องบอกปลานิลนะครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่ตัวเดียวหรอกครับเพราะว่าปลานี่ใหญ่มาก เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับเอาละครับเอาละครับ กำลังไล่ ขาแหครับลงน้ำนะครับเอาหญ้าออก ต้องใช้เวลานะครับช็อตนี้ ไปครับเสียต้องไปแล้วครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาสุดแล้วครับพี่น้องมีสัญญาณมีสัญญาณ ครับเอาแล้วครับ ทิ้งฝั่งครับ ตอนนี้ขาแหลงพื้นแล้วนะครับ นี่มารอลุ้นว่าเซียนต้องจะทำไงต่อนะครับ
สนุกเลย
สนุกเลยครับเซียนต้องบอกสนุกเลยครับเอาแล้วครับ
เกะแหนะ
<laughs> ดูว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับช็อตนี้ ครับผม ถ้าปลาใหญ่จะวิ่งวนหน่อยเพราะว่าตาแหมันเล็กครับพี่น้องต้องใจเย็นๆครับตา6 เซนนี่ครับ N40 ด้วย ครับพี่น้อง
มีไหม
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เป็นยังไงครับเป็นยังไง
มีหอย
ติดหอยมีหอยด้วย มีหอยด้วยครับ โอ้เอาละครับเอาละครับเอาละครับอุ๊บอุ๊บอุ๊บเอาละครับ
เฮ้ย
เฮ้ยยังไง
ปลาน้อย
ปลาน้อยครับโอ้ยังครับยังครับยังเจอปลาน้อยอยู่
เพี้ยน
ครับ
ปนิน
ปลาแล้วตัวแรกครับปลานิลน้อยพี่น้องอ่ะตัวแต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับ นี่ครับโอ้โหอายะเลยพี่น้องเดี๋ยวเราลุ้นตัวต่อไปนะครับแต้มต่อไปนะครับ ตึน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 โอ้โหแหใหญ่มากเลยพี่น้อง ตึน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 
น้อย
ครับไปแล้วไปแล้วครับ
ตัวเดียว คือบ่คือ
นะครับ ดูว่าเป็นไงครับ
หาเลย ตัวเดียวเอง หมด
ใช่เหรอ ตัวเดียวเองนะ ใช่บ่ปลาแห
ยากไหมนี่
ตามันเล็กมั้งปลาวิ่งอยู่ ตามันเล็ก
มันไม่วิ่งหรอกมันไม่มี
<laughs> อุ้ยไม่น่าเชื่อครับฝั่งนี้ไม่มีปลาพี่น้องได้ตัวเดียวครับ ไม่น่าเชื่อครับ ไม่น่าเชื่อว่ามีตัวเดียวครับ
เอาตะแกหางานให้ทำ
ไปแล้วครับพี่น้อง งานเข้าครับ
ดีกว่าอยู่ว่างๆ
ปวดแหครับพี่น้อง <laughs> โอ้รุ่นตั้งนานพี่น้องดูครับไปแล้วครับ โอ้ยงานหยาบพี่น้อง ได้หอยครับดีครับมีหอยตัวหนึ่งครับ สวยแล้วครับพี่น้องโอ้บ่อมานะครับแหนี่บ่อมานะครับ